What the fuck is Netflix?
ถ้าโทรทัศน์เครื่องนี้ยังอธิบายความหมายของ Netflix ได้ไม่ดีพอ ลงทุนแบรนด์จะเล่าให้ฟัง Reed Hastings ผู้ก่อตั้ง Netflix เคยกล่าวเอาไว้ว่า นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมบริษัทเราถึงมีชื่อว่า Netflix แทนที่จะชื่อว่า DVD by Mail นี่คือคำกล่าวที่แสดงให้เห็นว่าการที่กิจการ Netflix เติบโตจนมีมูลค่าหลักล้านล้านบาท ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ ย้อนกลับไปเมื่อ 22 ปีที่แล้วในปี 1997 Netflix เป็นเพียงร้านเช่าวิดีโอแห่งหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้จะดูเหมือนกิจการทั่วๆไป แต่การเปลี่ยนแปลงของ Netflix กลับไม่เหมือนกิจการอื่นๆ หลังจากเปิดร้านได้เพียงแค่1เดือน Netflix ได้สร้างรูปแบบบริการที่ต่างจากร้านเช่าวิดีโอทั่วๆไป เพื่อให้สามารถขยายกิจการต่อไปได้ ด้วยการนำระบบให้เช่า DVD ภาพยนตร์ผ่านไปรษณีย์เข้ามาใช้ โดยมีเงื่อนไขคือ ผู้ยืมต้องส่งคืนภายใน 7 วัน หลังจากนั้นไม่นาน Netflix ก็ต้องพบกับปัญหา เพราะลูกค้าไม่สามารถส่งคืน DVD ได้ทันเวลาทำให้โดนปรับเงินเป็นจำนวนมาก ปัญหานี้ทำให้ลูกค้าหลายรายเลิกใช้บริการของพวกเขา เพื่อแก้ปัญหาของการให้บริการ Netflix จึงปรับเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจอีกครั้ง จากให้เช่า DVD เป็นเรื่องๆ ไปสู่การให้สมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกเช่าภาพยนตร์ที่ชอบได้แบบไม่จำกัด และทำให้ธุรกิจของ Netflix เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งปี 2004 Blockbuster ผู้ประกอบการธุรกิจร้านเช่าวิดีโอรายใหญ่ ได้ปรับโมเดลธุรกิจให้เป็นระบบสมัครสมาชิกรายเดือนเหมือน Netflix แต่มีราคาถูกกว่า สงครามราคาระหว่าง Blockbuster และ Netflix จึงเริ่มต้นขึ้น ถึงขนาดที่ว่าบางช่วง Netflix ลดราคาลงมาเหลือ 1 เหรียญสหรัฐต่อเดือนเท่านั้น แม้พวกเขาจะได้รับผลกระทบจากการแข่งขันในครั้งนี้ แต่ดูเหมือนว่า Reed Hastings จะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ แล้วเฮสติงส์กำลังสนใจอะไรอยู่ เหตุผลนั้นได้ถูกเฉลยในอีก 2 ปีถัดมา ที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของ Netflix ได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นคือการเข้ามาของธุรกิจวิดีโอสตรีมมิ่ง เฮสติงส์เคยคาดการณ์ถึงการเกิดขึ้นของวิดีโอสตรีมมิ่งไว้นานแล้ว เพียงแต่ในตอนนั้นเทคโนโลยียังไม่พร้อมให้ทำได้ เพื่อให้ธุรกิจวิดีโอสตรีมมิ่งของ Netflix เปิดตัวได้เร็วที่สุด บริษัทได้ประกาศที่จะมอบรางวัลมากถึง 1 ล้านเหรียญสหรัฐ ให้กับคนที่สร้างอัลกอริทึมที่จะช่วยแนะนำหนังได้ดีกว่าสิ่งที่บริษัทมีอยู่ในตอนนั้น ในที่สุด Netflix จึงเริ่มเปิดให้บริการดูหนังผ่านอินเทอร์เน็ต หรือวิดีโอสตรีมมิ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2007 และยังคงดำเนินธุรกิจมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบัน Netflix มียอดผู้ใช้งานกว่า 139 ล้านคนทั่วโลก หนึ่งในกลยุทธ์ที่ทำให้แพลตฟอร์มของ Netflix เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง คือการผลิตคอนเทนต์ของตัวเอง หรือ Original Content เป็นจำนวนมาก งบลงทุนการผลิต Original Content ในปี 2018 คาดการณ์การลงทุนสูงกว่า 2.5 แสนล้านบาท ปัจจุบัน Netflix มี Original Content ประมาณ 1,000 เรื่อง เพื่อลดการพึ่งพาค่ายผู้ผลิตซีรีส์และภาพยนตร์เกินความจำเป็น รวมถึงการสร้างวัฒนธรรมดูซีรีส์แบบมาราธอน ออนแอร์ซีรีส์รวดเดียว1ซีซั่นจบให้คนติดงอมแงม แล้วปัจจุบัน Netflix มีรายได้ขนาดไหน ในปี 2018 Netflix มีรายได้ 498,000 ล้านบาท นับเป็นกำไร 184,000 ล้านบาท ล่าสุด ภาพยนตร์ Original Content อย่างโรมายังคว้ารางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมสาขาภาษาต่างประเทศ จากเวทีลูกโลกทองคำครั้งที่ 76 มาครองได้สำเร็จ ส่วน Academy Awards หรือออสการ์ 2019 ก็คว้ามาครองได้ถึง 3 รางวัล จากทั้งหมด 10 รางวัลที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิง ประกอบด้วยภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม กำกับภาพยอดเยี่ยม และผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
Gracias, gracias, gracias.
จากเดิมที่เคยเป็นแค่ร้านให้เช่าวิดีโอ และช่องทางเสริมของการดูภาพยนตร์ ในตอนนี้ทุกสายตาต้องหันมามองที่ Netflix เพราะพวกเขาได้เปลี่ยนแปลงวงการภาพยนตร์ในศตวรรษนี้ไปเรียบร้อยแล้ว